ดอกงามๆเลยครับ นี่กอดอกนี่ครับ ตันตึ๊บ เห็ดก่อแดงอีกครับโอ้ งามๆเลย สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิม มาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเขาเลยครับเห็ดมือเนี่ย ครับเป็นเห็ดนาแล นาแลใหญ่หรือว่านาแลขาผูล่ะครับนะ เห็ดชุดแรกของเขาเนาะ มื้อนี้เขากับพาพี่น้องมาเลาะโคก เขาบังเหย ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เอามา ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เห็ดชุดแรกงามๆของเขาครับ เห็ดนาขาวครับ เห็ดเผิ่งนกยุงครับ เห็ดนาขาวต่อครับ อืมเห็ดก่อแดงใหญ่มาแล้วครับ สวยๆงามๆเลย บานงามนี่อีกดอกหนึง อีกตูมหนึง อยู่คนละฝั่งกับสองดอกเมื่อกี้ครับ ทรงคือแล้วครับบัดนี้ตาทรงสีงามแล้ว เห็ดเพิง เพิงเข่าด้วยครับนะ เห็ดหน้าขาวดอกงามๆครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันมื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเลาะโคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมาเบิ่งผลงานรอบเช้าที่เฮาหาขึ้นมาเมื่อเช้านี่ครับ เห็นบ่ นี่แหละครับ เป็นเห็ดกอนิดๆน้อยๆแล้วก็เป็นเห็ดนาขาวช่วงแรกๆเขาก็ได้เห็ดนาแลเนาะนาแลใหญ่หมู่นึงล่ะครับตอนเปิดชิมล่ะ มื้อนี้เห็ดก็ยังอยากห่างอยู่คือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะสำหรับพี่น้องเขาสอบถามกันเข้ามาหลายครับว่าเห็ดออกโคกใดเป็นจังใดเห็ดหยังออกแน่ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ออกนี่แหละครับห่างๆย่างมานี่ก็ประมาณ สองชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ก็ได้เห็ดซ้ำนี่ละได้เห็ดกอสองสามดอก จังใดก็ลุ้นนำกันไปล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะผมก็ยังอยากบอกว่าเห็ดก็ยังห่างอยู่คือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้ สำหรับพี่น้องเขาที่สอบถามกันเข้ามาเนาะ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกรอบเช้าของเขาเลยครับเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดหำฟาน ครับเห็ดเหลืองๆอันนี้กินสดก็ได้หรือว่าจะแกงกินก็ได้ครับนะเขาลอกลอกลอกอันนี้ออกเราก็กินได้เลยครับนะ บ้านลูกจ้างเอื้อนเห็ดหำฟาน หรือว่าเห็ดหำหลวงพ่อติ <laughs> เห็ดเผิงนกยุงครับดอกนึง เห็ดเผิงแดงครับดอกหนึ่ง เห็ดเผิงก็เห็นเท่าละดอกครับ เห็ดกอดอกนี่ครับ <laughs> ตันตึ๊บ หมูนี่ไข่เนี่ยครับหาดอกงามๆเลย เห็ดนาแล เห็ดผึ้งเหลืองน้อยครับ พามาเบิ่งเห็ด ครับมันเห็ดอีหยังล่ะเนี่ย ผู้ใดฮู้บอกแน่ <laughs> ลูกจ้างกับฮู้ คล้ายๆเห็ดมันปูบ่เนี่ย จังเห็ดอย่างบ่ออกหลายเลยครับพวก ดอกน้อยๆนึง ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มดีดีๆ เห็ดอีหยังท่านล่ะนะ คล้ายๆเห็ดมันปูเหรอครับแต่คือดอกน้อยแท้ เห็ดมัน เห็ดมันปูน้อย <laughs> บ่แม่นปูทะเล อืมนี่ครับโอ้ หลายเลยครับ แม่นหมดแล้วป่ะ ไปบ่เอาดอกไปหาเก็บเห็ดเฮาพุ่นน่ะ เห็ดเพิงแดงดอกหนึงครับเห็นเทละดอกครับเห็ดเพิง เห็ดก่อแดงอีกครับโอ้ งามๆเลย ตุ่มงามๆอยู่ครับ ตุ่มหนึ่ง เห็ดผึ้งนายูครับ ดอกงามๆเลย เห็ดหน้าขาวก็มี เห็ดหน้าขาวก็ดอกใหญ่ๆเลยครับ เห็ดผึ้งนายู กับเห็ดนี่อยู่น้ำกันโอ้เน่าเอาบ่ได้ หน้าขาวก็เอาบ่ได้ เอาบ่ได้ครับ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเนาะครับเนาะหามีอีกในนี่ละ ผึ้งนายูอีกครับ อยู่น้ำกันก็เห็ดหน้าขาว มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานของเฮาเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาหมานช่วงแรกๆเฮาก็ได้เป็นเห็ดนาแลเห็ดนาแลใหญ่หรือว่าเห็ดนาแลขาผูล่ะครับได้มาหมู่นึง ได้ เจ็ดแปดดอกนี่ล่ะได้หลายดอกเติบอยู่แต่ว่าก็หาเบิ่งหมู่แล้วบ่มีครับเราก็เลาะไปเรื่อยๆไปได้เห็ดนาขาวเนาะครับเนาะ เห็ดนาขาวก็ดอกงามๆอยู่ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีบานแน่มีตุ่มแน่นิดหน่อยครับเนี่ยก็พอได้เก็บได้เล็มไปห่มละดอกสองดอกไปเห็ดก็ยังห่างคือเก่าล่ะครับเราก็เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆก็จนไปพ้อเห็ดก่อแดงใหญ่นะครับเห็ดก่อแดงใหญ่มื้อนี้ก็มีทั้งบานทั้งตุ่มล่ะครับเนี่ยดอกงามๆอยู่ครับ ก็ถือว่าพอได้เก็บได้เล็มอยู่ครับสำหรับคนที่หูห่มกอเนาะแต่ว่าก็ยังห่างคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้เนาะเห็ดก็ถือว่าห่างคือเก่าล่ะครับแต่ลูกจ้างก็อาศัยบางหูจากห่มกอหลายก็เลยย่างไปเรื่อยๆก็พอได้เก็บได้เล็ม โดนๆพ่อดอกหนึ่งโดนๆพ่ออีกสองสามดอกก็พอได้เก็บได้เล็มไปซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะก็ถือว่าบ่หมานมาหลายมื้อแล้วกับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหมานอีกมื้อนึงสำหรับช่วงหลังๆมานี่เนาะช่วงเห็ดยุบๆมานี่แหละครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ